พี่หน่อยคะ ลูกค้าถามว่ามีเงินดาวน์300,000ทำไมไฟแนนซ์ไม่รับจัด
มีเงินดาวน์300,000แต่ทำไมไฟแนนซ์ถึงไม่รับจัด อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะคะ ซึ่งพี่หน่อยก็เพิ่งได้คุยกับลูกค้าเคสนี้เมื่อกี้นี้เองว่าเงินดาวน์ต้อง300,000แน่แต่ทำไมกันหน้าไฟแนนซ์ถึงไม่รับจัดหรือไปถามที่ไหนเนี่ยเขาถึงไม่รับเคสเข้าไปพิจารณาทั้งที่เงินดาวน์เนี่ยไม่ใช่น้อยเลยนะคะ กับเศรษฐกิจแบบนี้ดาวน์300,000เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะว่าทำไมดาวน์300,000แล้วยังจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ เคสนี้เนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าโทรมาหาพี่หน่อย แล้วก็อยากจะซื้อรถใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ เนื้อพี่หน่อยสอบถามมาว่ารถที่ต้องการเนี่ยเป็นรถอะไรนะคะ ลูกค้าเนี่ยอยากได้ Isuzu All New D-Max ปี 2000 ประมาณ 20 21 4 ประตูนะคะ Highlander เครื่อง 1.9 ตัว ZP ซึ่งราคาป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านกว่าบาทนะคะ แต่ว่าราคามือสองก็น่าจะหล่นลงมาเหลือประมาณ 7-8 แสนหรือเปล่า อันนี้คร่าวๆนะคะ อยู่ประมาณนี้ ลูกค้าจะดาวน์ต้อง 300,000 ถ้าคำนวณแล้วเนี่ย เงินดาวน์นะคะ 300,000 ราคารถ 800,000 ก็จะกู้แบงค์เนี่ยที่ 500,000 ถูกไหมคะ จริงๆมันก็น่าจะไปได้ แต่พอพี่หน่อยมาซักถามประวัติลูกค้าแล้วเนี่ยอ๋อถึงได้เข้าใจว่าดาวเยอะอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ลูกค้าทำงานนะคะ อาชีพเนี่ย แจ้งอย่างนี้ละกัน ลูกค้าทำงานรายได้เนี่ยเงินเดือนนะคะ เข้าบัญชีเนี่ยแค่ 9,000 บาท เท่านั้นเอง ไม่มีอาชีพเสริมอย่างอื่นนะคะ เพราะอาชีพเสริมอย่างอื่นไม่สามารถเอามารวมได้ เงินเดือน 9,000 เท่านั้นเองค่ะ แต่จะกู้รถเนี่ยราคา 7-8 แสน ถึงแม้คุณดาว 300,000 เนี่ย ค่างวดมันก็ยังไม่พอกับรายรับที่คุณได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกที่ลูกค้าเคสนี้ไปถามมาหลายที่มากๆ แล้วเขาก็บอกเขาก็ไม่ติดต่อกลับไปถามมาไปโยนคำถามถามใครเขาก็ไม่คุยด้วยเขาก็ไม่คุยสุดท้ายมาหาพี่หน่อย พี่หน่อยก็เลยแจ้งตามความจริงว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ถึงแม้พี่จะดาวเยอะ 300,000 แต่รายได้ที่เราได้อะมันไม่พอรายรับลูกค้าเนี่ยมันแค่ 9,000 กู้ยังไงก็ไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเตือนลูกค้าตรงนี้นะคะ บางทีเนี่ยเข้าใจว่าดาวเยอะ ก็เลยดูรถที่มันราคาแพงๆสูงๆสุดท้ายมันกู้ไม่ได้ เพราะแบงค์เขาไม่เสี่ยงอยู่แล้วค่ะ ต่อให้คุณดาวเยอะแค่ไหน แต่เขาต้องปล่อยกู้ให้คุณเนี่ยเกินจากวงเงินรายได้ที่คุณได้ เขาก็ไม่เสี่ยงแน่นอน ใครที่อยากออกรถแล้วไม่มั่นใจเรื่องของเครดิต อยากจะปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนว่าแบบเนี้ยมันไปได้ไม่ได้ ลองโทรมาคุยกันนะคะ แต่ขอเรื่องเดียวเลยนะคะ พี่หน่อยให้คำปรึกษาเฉพาะลูกค้าที่ซื้อขายกับเราเท่านั้น และคุณต้องรับความจริงให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ